ตัดหญ้านะฮะบ้านป้ามิกนะฮะลุงเสิร์ชนะ อันนี้ฮะสภาพการตัดหญ้าของผม สภาพน้ำก็ประมาณครึ่งรถนะฮะเกือบครึ่งรถอ่ะ ครึ่งล้อครึ่งล้อไม่ใช่ครึ่งรถนะ นี่ฮะ มันโดนหมดแล้วนะฮะตรงนู้นตัดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ แต่ปลาในน้ำเนี่ยในนาเนี่ยฮะ โอ้ย ปั่นไปไหมเนาะ โอ้ย ใช้กระต่ายอะไรเนี่ย กระต่ายสามแล้วกันนะ เขาจะทำนากันหรือไงเนี่ย หญ้ามันหนานะฮะ แต่ก็สามารถที่จะปั่นได้นะฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้หนักเลยฮะ ปั่นหญ้าบนบกไม่ไม่ได้แล้วต้องใช้วิชาเหนือแล้วฮะปั่นหญ้าในน้ำแล้ว <laughs> โอ้ อย่าให้ติดอย่างเดียวนะฮะ โอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะสองคันนะ มากับตูฮะตูไทยฮะ มันง่ายฮะ ยำยำจัมโบ้ฮะตรงนี้ฮะ ได้แต่ปลายปลายอ่ะ ปกติรุ่นนี้มันลงนาอยู่แล้วนะฮะทางภาคอีสานอ่ะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ฮะลงนาอยู่แล้วฮะ ดังนั้นในเรื่องของ หญ้าในนานี่ไม่ต้องห่วงเลย นะฮะ ไม่รู้ว่าตูลองผมก็ลองอ่ะ เออ เอาดิ โอเค ลุยกันต่อฮะยังอีกเยอะแยะเลย โอ้ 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 โอเคฮะ สู้กันไปฮะ เอาดูวะ Four wheel drive เอาดิ โอ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วข้างหน้าก็ดันหน้าด้วยนะฮะโอเคฮะทำงานก่อนฮะไม่สะดวกฮะ สู้